สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และวันนี้เราอยู่การรีวิว นี่เลยครับผม Cardfight Vanguard ภาค V กับ VGT V-CP02 นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเราไม่ได้ทำการรีวิวเนี่ย ไอ้เจ้าตัว Collector Pack เนี่ยมานานมากๆแล้วอะตอน CP01 ผมก็ข้ามไปนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย CP02 เปิดสักหน่อย และไม่ได้เปิดแค่กล่องเดียวด้วยนะครับ อันนี้แอบ spoil คลิปอื่นๆมาเลยนะ นี่นะครับผมเปิด 4บล็อกเลยธรรมดาที่ไหนล่ะอ่ะแต่ว่าอีก 3บล็อกที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปจริงจังกันในช่วงคุณเกลือแล้วกันเนาะรอบนี้ขอเป็นรีวิวก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดนะครับมีอะไรกันบ้าง เขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับผมมีการ์ดทั้งหมดเนี่ย45 แบบเลยนะ แล้วก็เป็น clan Shadow Paladin Dark Irregular Murakumo แล้วก็ Pale Moon ครับ มี SVR เนี่ย Super V Rare 4 แบบ VR V Rare นะครับ 4 แบบ Triple Rare เนี่ย 8 แบบ Double R 12 แบบ แล้วก็เป็นการ์ด rare ธรรมดาเนี่ย 17 แบบนะครับกล่องเนี้ยจะได้ไหมครับ จะได้ V จะได้Super V Rare หรือเปล่า นี่คือ rate เรียกว่าเป็น rate ใหม่เลยแล้วกันนะ นี่ครับ เปิดเข้ามาในกล่องนะครับ เราจะเจอสิ่งที่เรียกว่า Imaginary Gift นะครับ นี่มี 3 แบบเลย ให้มาอย่างละ 2 นะครับผม ไม่ใช่อย่างละ 2 สิ ให้มาเป็น Force 2นะครับผม Accel เนี่ยให้มา 3 แบบ Force กับ Protect ในอย่างละ 2 นะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นแบบธรรมดา 1 แบบ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นแบบว่าตัว character ตามที่เขาอยู่ clan เนาะอันนี้ก็เป็น Shadow Paladin ก็จะเป็นเลนอ่ะ Dracula Protect ก็เป็นเทสึนะครับ ส่วนอันนี้ Accel เนาะมี 2 clan เลยก็เป็นมุราคุโมะนะครับกับ clan Pale Moon นั่นเอง นี่เปิดมาอย่างนี้เลยครับผมสำหรับ Imaginary Gift และของข้างในนะครับ แน่นอนว่าเหมือนเดิม มีทั้งหมด 20 ซองครับ แน่นอนอยู่แล้วเท่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดจะแยกขายนี่ก็จะตกประมาณซองละ 40 บาทเนาะมี 20 ครบไหมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ซองนะครับผมในหนึ่งซองจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เตรียมดูรีวิวครับผม เปิดเลยซองแรก อันนี้น่าจะเป็นเริ่มจากทางด้านขวาก่อน เปิดมาได้รอบแรก SVR เนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะ ครับผม ใบแรกนะครับ ก็จะเป็นระดับแรนั่นเอง นี่สัญลักษณ์เนี่ยตรงเรทนะครับ มันจะมีความเปลี่ยนไปเล็กน้อยเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบว่า เป็นตัวอักษรธรรมดา แต่เดี๋ยวนี้แบบว่ามันจะมีแบบพื้นหลังติดมานิดๆนะ มี rare 2ใบนะครับ แล้วก็เป็น double rare และใบสุดท้ายก็จะเป็น triple rare นั่นเองโหเห็นไหมสีตรงนี้นะครับ โอ้โห นี่คือซองแรกของเรา แยก double rare นี่ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดให้เดาเนี่ยนะครับ พวก VR หรือ Super V Rare อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมาแทนที่ rate ของ Triple R เนาะ เปิดไปแบบขอแบบรวดเร็วเลยนะนี่เห็นไหม Triple Rare ผมลืมพูดอะไรวะสำหรับอ๋อลืมพูดนะครับฟอยล์สำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นฟอยล์แบบเนี้ยเป็นฟอยล์แบบ สากๆนะถ้าเกิดใครนึกไม่ออกก็ ให้นึกถึงฟอยล์ที่แบบรุ่นหลังๆแล้วที่มันจะมาแบบแถมหลังกล่องอะที่เป็นแบบพวกสุ่มหลังกล่อง GBT 14 GBT 13 12 10 14อะไรพวกเนี้ยแต่ว่ามันจะมีความนูนความหนานะครับตาม สมัยนี้มันจะมีแบบว่าเป็นลายเสือลายดาวลายหัวใจวิ่งวับครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันจะเป็นประมาณนั้นแล้วกันสัมผัส เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมเปิด3ฝั่งแล้วมัน V rare ติดกันอย่างนี้เลย ถ้าเกิดใบนี้เป็น Pale Moon นี่คือแบบว่าใช่เลยนะมันวางติดกันนะครับ บ้าบอใช่เหรอ วางติดกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาวาง V rare ติดกันอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ ใครได้เปิดยังไงนะครับใครที่เปิดแบบเหมาบล็อกแบบผมเนี่ยลองคอมเมนต์มาใต้ล่างก็ได้ว่า ได้เป็นยังไงบ้าง แต่มันได้ V rare ครบอย่างนี้ที่มันสังหรณ์ใจว่ากล่องนี้เราจะไม่ได้ Super V rare หรือเปล่า สังหรณ์ใจไม่ดีนะครับ โอ้ SP เราลืมไปมี SP ด้วยนะครับ สวยงาม มีวานนะครับตัวนี้ Triple rare อันนี้ไม่ต้องเดาเลยไม่ใช่ VR ไม่ใช่อะไรแน่นอน ผมพอเดาออก เปิดให้ดูเลยนี่ Triple Rare Double Rare RR นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปสรุปให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับ1บล็อก สรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากการนั่งแยกมาสักพักหนึ่งทำให้ผมได้รู้ว่าตามนี้เลยแล้วกันเริ่มจากแคน Pale Moon ก่อนนะครับเราจะได้ใน1บล็อกเนี่ยใน1บล็อกนะผมว่ามีโอกาส 80% นะที่จะได้เปิดได้ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครได้แตกต่างหรืออะไรยังไงเนี่ยผมว่ามันน่าจะแตกต่างที่ SP แหละ ก็ลองคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างPG ที่เป็นการ์ดเกรด0นะครับเป็น PG จำเป็นนะทุกวันเอ้ยนี่มันของ Dark นี่ว่า ไม่ใช่เริ่มที่ Dark เลยแล้วกันนะ ไม่ใช่ Pale Moon แล้วDark นะครับเป็น PG Draw เนี่ยได้แล้ว1ใบนะครับ PG ธรรมดาจะให้มา3นะครับสำหรับ1บล็อก อ่ะเป็นตัวเนี้ย2ใบนะครับตัวนี้2โดรีน2นะครับผมเกวียน2ปัส Sacrifice ครับ2 Werewolf Seeker ให้มา3นะครับ Demon Eater 2นะครับ ไอ้ Ghoulish Despoiler ให้มา3นะครับผมแล้วก็ตัว VR ของมันก็คือ1ใบ อ่ะประมาณนี้คือส่วนใหญ่อะไอ้ของที่แบบว่าพวกทั่วๆไปมันจะให้มาประมาณอย่างละ2แบบนะแต่พวก VR พวก PG อะไรเงี้ย มันไอ้ VR ตัวเนี้ย กับ APG ตัวเนี้ยนะที่เป็น draw PG อ่ะมันจะให้มาแค่1ใบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อยากได้แบบไอ้ของพวกนี้หรูๆชัวร์ๆก็คือต้องจัดไอ้แบบเนี้ย4กล่องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสอะไรมาก2กล่องก็คือว่าได้ความหรูระดับหนึ่งแล้ว อ่ะต่อไปนะครับ Shadow Paladin เลย เห็นไหม draw เหมือนกัน เป็นชารอน2นะครับผม ในว่านให้มา2นะมี SP ด้วย1ใบไอ้ SP เนี่ยผมว่ามันน่าจะแตกต่างกันนะในแต่ละแคนยังไงใครได้อะไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดดูนะครับ พูดคุยกัน มาฮา1นะครับผมเรเปีย2 Curse Lancer 2นะครับผม Bad Have Car 2แล้วก็Phantom Buster Dragon เนี่ยให้มา1ใบตาม VR อยู่แล้วก็คือ VR เนี่ยได้แคลนละ1ใบนะครับถ้าเกิดเปิด1บล็อกเนี่ยผม ค่อนข้างชัวร์นี่ค่อนข้างชัวร์ว่า VR ได้1ใบแน่ๆ ต่อไป Impale Moon เป็น PG นะครับ1ใบเหมือนเดิมอ่ะใบนี้2นะครับผม Midnight Bunny 2อันเนี้ย draw ธรรมดาได้มา3 Nitro Jacker นะครับ2 Jumping Jill ใบนี้ก็ของจำเป็นนะครับ2ใบอ่ะ Magical Box Streamer ให้มา3นะครับผม Purple Nemesis 2เหมือนกัน ไอตัว Alice กับ Artillery Man ให้มาอย่างละ2นะครับแล้วก็ ไอตัว Golden Beast Tamer เนี่ยให้มา1ใบก็เป็นตัว VR นั่นแหละ อ่ะประมาณนี้ rate ก็จะคล้ายๆกันนะครับ มุราคุโมะเหมือนกันครับ Draw PG ให้มา1ใบแล้วก็น้องหนูของเรานะครับ2ใบ แล้วก็เป็น PG เกรด1เนาะ3 Ninja Sword Bloody Mist นะครับให้มา2ฟูชิมิอันนี้3เลยเป็น SP ด้วย1ใบนะ เลฟอเลสเตอร์นะครับใบนี้ของดี ให้มา2ใบนะครับเอ้ย2ใบมันต้องคู่นี้ดิ2ใบนะครับแล้วก็ไลท์อเลสเตอร์ของดีเหมือนกันครับให้มา2ใบ แล้วก็โมซชิ2นะครับมันตลาหลอด2แล้วก็มีสัตว์บาคุ1ใบที่เป็น VR นะครับ นี่แหละ หน้าตาของทั้ง4 clan นะครับผมคิดว่า 80% เนี่ยน่าจะได้กันประมาณเนี้ยถ้าเกิดเปิด1บล็อกนะ เพราะว่า rate แบบว่าถ้าเกิดเราอิงจากบล็อกก่อนๆเลยเนี่ยที่ เราเคยเปิดมาเมื่อหลายๆกล่องนะที่เราเปิดกันมาเนี่ยก็คือจะ rate ประมาณนี้แต่พอดีวันนี้มันเป็น V อันแรกผมก็ยังแบบว่าไม่กล้ารับประกันอะไรแต่ว่า ถ้าเกิดผม เปิดไอ้3กล่องไอ้กล่องที่เหลือของผมแล้วก็มันมี rate ที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกเดี๋ยวเราจะมีการ แบบพูดคุยกันใหม่นิดนึงแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็คือประมาณนี้แหละนะครับผม ก็จบเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย สวัสดีครับผม นี่คือ เรายังไม่ได้จบคลิปการรีวิวใช่ไหม นี่คือตัวผมในอนาคตครับ ที่ได้ทำการ เปิดบล็อกที่เหลือมาแล้วเรียบร้อย ก็จะสามารถสรุปได้ว่านะครับ ของที่อยู่ในนั้นนะที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยตัวผมในอดีตนะครับ ตัวผมในอนาคตได้มาแจ้งให้รู้แล้วว่า ไอ้พวก VR เนี่ยการันตีแน่นอนนะครับบล็อกละ1บล็อกละ4ใบแค่ละใบนะครับผม แล้วก็ สิ่งที่น่าประหลาดใจที่ผมบอกวันนี้ก็ไอ้การที่มันเปิด VR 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 แล้วก็ SP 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 ติดกันเนี่ย ที่มันเปิดแล้วก็โอ้โหติดติดติดกันนะ คือนั้นมันไม่ได้เป็นเสมอไปเว้ย มันจะเป็นแค่บางบล็อก แต่ว่าบางบล็อกเนี่ย เมื่อกี้แต่ที่ผมลองเปิดไอ้3บล็อกที่เหลือแล้ว มันได้ VR แล้วมันก็สลับสลับบางที SP บางก็คือเป็นการสุ่มทั่วไปแหละ แต่ว่าไอ้ การที่เปิดได้ VR แล้วก็ SP SP รัวๆเนี่ยมันอาจจะเป็นความบังเอิญนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็มีการบังเอิญแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อีก3บล็อกที่เหลือเนี่ยเอาไปลุ้นแล้วกันนะว่าผมจะยังไงจะเกลือหรือไม่ หรือว่าจะได้ SVR อย่างที่ รอคอยก็ไว้ติดตามในคุณเกลือแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย